สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ก็วันนี้ ฟุตบอลเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ 5 ลีกดังขนมากันเพียบเลยนะครับ วันนี้ 2 คู่นะครับ จัดมาให้แล้วนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับ ไปดูที่พรีเมียร์ลีก ผมหยิบ ทีมแชมป์เก่ามาแล้วกันนะ อย่างซิตี้ครับ วันนี้ก็มีคิวบุกไปเยือน บอร์นมัธนะครับผมก็ แมนซิตี้ครับ ก็จริงๆเมื่อ week ก่อนๆเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาเป็นจ่าฝูงได้นะครับ จากการชนะอาร์เซนอลไป 3-1 นะ แต่ว่า เกมล่าสุดนะครับในลีกเนี่ยดัน ทำได้แค่เสมอกับฟอเรสต์ไป 1-1 แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยชนะคู่แข่งมานะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย จ่าฝูงกลับไปเป็นของไอ้ปืนใหญ่อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ซิตี้อยู่อันดับ2นะครับ 52 คะแนน จาก 24 เกมนะครับ ตามหลังอยู่ 2 แต้ม แล้วก็แข่งมากกว่า 1 เกมด้วยต้องบอกว่าสถานการณ์ ยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ส่วนบอร์นมัธนะครับ ชนะเป็นแล้วนะครับ หลังจากที่ 9 เกมก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชนะเลย แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกมนะครับ ล่าสุดชนะวูฟมา 1-0 ตอนนี้ ขึ้นมาอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับ ที่ 17 21 คะแนนจาก 23 เกมก็อยู่นำหน้าอยู่ 1 แต้มนะ อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ 1 แต้มนะครับ เกมนี้ก็ผมคิดว่าซิตี้ อาจจะสะดุดมาอีกนะครับ จากการที่เล่นเกมล่าสุดมาในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ เสมอกับไลป์ซิกไป 1-1 นะครับ แต่บอกว่าเกมนี้เนี่ยซิตี้ก็ต้องการความมั่นใจกลับมานะ ก่อนที่จะลงเล่น FA คัพใน ช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก็เกมนี้ก็น่าจะเน้นการ rotation บ้างเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าวันนี้ น่าจะเน้นตัวจริงมากกว่าเพราะว่า ต้องการทำแต้มเพื่อที่จะกดดันอาร์เซนอลนะครับ วันนี้พวกตัวหลักๆที่ขาดไปก็มีแค่เดอบรอยนะครับที่ มีอาการป่วยก็ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า แต่ว่าพวกกุนโดกันโรดี้ ฮาแลนด์ แบรนโดซินวาครับ พวกแจ็คกี้ลิชมาเลสเนี่ยลงได้หมดนะ ผมคิดว่า เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยกับบอร์นมัธเนี่ยผลงานก็ถือว่าดูดีกว่าเยอะ แล้วก็ชื่อชั้นคุณภาพเหนือกว่าชัดเจนนะ ผมคิดว่าเกมนี้ซิตี้น่าจะไม่พลาดนะ กับการเก็บ 3 แต้ม แล้วก็ราคาเนี่ยเปิดมาอาจจะแพงที่ 1.5 แต่ผมคิดว่าบอร์นมัธก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะยิงขาดได้เหมือนกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ไปดูที่บูเดสลีกามาหยิบมาเป็นฮอฟเฟนไฮม์กับดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้จริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของมาตรฐานทีมเรื่องของชื่อชั้นจริงๆก็ถือว่าไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปีนี้ผลงานมันสวนทางกันชัดเจนนะ ทั้งเรื่องของระบบทีมทรงบอล อะไรต่างๆนานานะครับ ฮอฟเฟนไฮม์เป็นทีมที่ตกต่ำมากปีนี้นะครับ ก็แพ้มาตอนเนี้ย รัวๆเลยนะครับ 5 เกมติด แล้วก็ตั้งแต่เข้าสู่ ปีใหม่มาหลังจากเปิดเบรกหนีหนาวมาเนี่ย ยังไม่ชนะใครนะครับแพ้ไปถึง6เกมเสมอ1จาก7นัดนะครับตอนนี้อยู่อันดับ15นะครับอยู่เหนืออันดับโซโตชันอยู่1อันดับนะครับส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับผลงานกำลังร้อนแรงเปรี้ยงป้างเลยนะครับ พวกเขาคือทีมเดียวใน5ลีกยุโรปแล้วที่ ชนะ แบบ 100% ตั้งแต่เข้าสู่ปี 2023 นะครับเตะ8นัดชนะ8นัดเกมรุกดีรับก็ดีนะครับก็ฟอร์มนี้แบบนี้ผมคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะใสๆนะผมว่าดอร์ทมุนด์ช่วงนี้กำลังมั่นใจเชื่อว่า3แต้ม ในการบุกไปฮอฟเฟนไฮม์น่าจะไม่พลาดนะครับราคาเปิดมาแค่ 0.75 แค่ ชนะก็ได้เฮแล้วก็คิดว่าเกมนี้อย่างน่าเชียร์ที่ดอร์ทมุนด์นะครับ สรุปเกมนี้นะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี2ทีมต่อเลยก็จะเป็นแมนซิตี้ครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ